เสียงออกง่ายๆครับพ่อมันนวดง่ายๆบ่ครับผมขอบคุณครับ เดี๋ยวผมเอามัดหัวมันยังจะไหน
สวัสดีครับผม ครับลูกค้าคนแรกมาเบิ่ง ว่าวครับ ว่าวเผาคนเฮ็ดไว้
เข้าแบบว่าเป็นไงล่ะพ่อ เอาไปปั๊บถ่ายปั๊บเครื่องถ่ายเครื่อง
ครับ ลูกค้าเพิ่นสนใจครับ รอกะสีลำแรกของปีครับ ครับบ่าวเผา
เรา ต่อลงมาแจ้ง ฟังเสียงใหญ่ ดังดังดัง แจ้งให้ฟัง นี่
โอ้
เนี่ย
โอ้มันฟังมันอยากได้ก็น้อย โอ้ยฟังมันอยากได้จ้ะ
นี่ว่าเดี๋ยวตัวนี้
สีมันนั่ง
มีหลาย คือจังหวะนี้ ลูกน้องที่ร้านผมอ่ะ มันยิงบล็อกลมครับ คือเสียงมันดังมาก <laughs> ผมเลยตัดออก ก็คุยตาม ภาษา พ่อค้ากับลูกค้าครับ ไม่มีอะไรมากครับช่วงนี้ ก็คุยกันนู่นนี่นั่นครับ เรื่องราคาไป ก็คือว่าเนาะครับ กันคนมันมัก เพิ่นก็กลับมาคือเก่าครับ เพิ่นมาหาผมแล้ว ได้ประมาณ2มื้อครับ เพิ่นเอารถมาเช็คนำผม บัดนี้เพิ่นไปเว้าสู่ลูกชายฟัง ลูกชายเพิ่นอยากได้ครับ เพิ่นเลยกลับมาหาผมครับ นี่นะครับ หลังจากนั้น ช่างพร้าวแกก็แนะนำให้ปล่อยช่วงที่มันลมแรงๆนะครับ ช่วงนี้มันเพิ่งเริ่มจะเข้าหน้าหนาวครับ ลมมันยังไม่สม่ำเสมอเท่าไหร่ แกกลัวว่าแกไม่ขึ้นนะครับ <laughs> ก็เลยแนะนำลูกค้าไปว่า ถ้าปล่อยลมแห้งๆครับ ถ้าปล่อยลมบ่แห้งเดี๋ยว มันสิเสียของเสียว่าว เดี๋ยวว่าวสิพังเสียหายได้ครับผม
เอาของเก่ามาให้
ซื้อให้ร้านบอกครับ
ฮะลูกเนี่ย
จักขวบแล้วอ่ะ
ตอนหนึ่ง
โอ้เวงไส้ลาตัวนี้
ครับ
ลูกที่ว่า
นี่ลูกแค่ลาลูกหลง
โอ้คือแน่นอนแท้ว่ะ
ลูกหลงลูกหลง
<laughs> สร้างเผายอมแพ้พ่อใหญ่เด้อเจ้า เอาอีกเด้อเจ้า
แต่ว่าไม่ให้
โอ้ยหักมันวะ
ไม่เรียนมันขึ้นอยู่ครับแต่ว่าตรง เวลาสาวลงน่ะถ้าเกิด หัวมันสิทิ่มกับทิ่มเสียกไปเลยนะครับห้ามดึงมาห้ามดึงแบบว่าให้หัวมันปักลงดินหัวมันมีโอกาสหักครับแม่นแข็งมันได้ก็หัก
เอาเจ้า
นี่ครับ
บ่ต้องใส่หางหรือใส่อยู่
บ่ใส่ครับพ่อ
บ่ใส่ครับ เรียกว่าผู้หนึ่งจับผู้หนึ่งแล่นเลย คันมีลม นี่เพราะว่าคัน มันบ่ขึ้นก็ถือกลับมาครับ แต่ว่าผมลองแล้วตัวนี้เทสแล้วมันขึ้นอยู่ ครับ
เดี๋ยวกินกาว
เอา
เอาตัวนี้นะครับเดี๋ยว
เทสเสียงสนูกันหน้าบ่าวพร้าว
เดี๋ยวถอยหลังพี่ เสียงออกใหญ่ๆครับพ่อนวดใหญ่ๆบ่เติดเลย
เตือนไรเขาเจ้าสิไปตัดเบาออก
จำประมาณนี้
ครับ
ตัวเยอะ
200พ่อนำ เอาบ่หลายดอก
เดี๋ยวเอากาวมาใส่
บ่ไปว่าให้มันฟังมันยังอยากได้ ว่าเราเรียนมานี่เราไปถามหาว่าใส่หัวแรงออก ไปโรงเรียนอยู่ได้ไหม
เอาสร้างความมอบเงินเนี่ย
เอา ครับผมขอบคุณครับ เดี๋ยวผมเอามัดหัวมันยังจะไหน
เดี๋ยวก่อนไปยืนท้ายคู่กันเนี่ยเด้อ ครับครับเอากาวติดให้พ่อแล้วเนี่ยบ่าวเผา บ่พ่อมันเป็นกาวพิเศษครับ แม่นครับเป็นกาวติดผ้าติดนี่ครับ